ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมีเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญต่างประเทศนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์นะครับของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญเก่านะครับ เป็นเหรียญในสมัยไทโชนะครับ ของ จักรพรรดิไทโชนะครับ เหรียญนี้นะครับก็จะมีอยู่ มีใช้มานะครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหนึ่งสอง นะครับ จนถึง หนึ่งเก้าสองหก นะครับ หรือในช่วงพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ถึงประมาณ สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็อยู่ในช่วง สมัยของ อ่า รัชกาลที่ห้า ถึงรัชกาลที่หก นะครับ เหรียญนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญเนื้อ ทองแดงนะครับ ก็จะเป็นทองแดงผสมนิกเกิลนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางครับ ประมาณ ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ หรือประมาณ สอง เซนนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นรูนะครับ เหรียญนี้ นะครับ เหรียญนี้สภาพก็ยังถือว่าค่อนข้างดีมากเลยนะครับ เนี่ยด้านขอบเหรียญนะครับ ราคาซื้อหานะครับที่เคยเห็นนะครับ สภาพค่อนข้างดีนะครับ ก็จะอยู่ในช่วงประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาทนะครับ ก็ เหมาะสำหรับนักสะสมนะครับ เหรียญเก่าเหรียญโบราณนะครับ